สวัสดีครับพบกับผมนายทันซ่าคนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Mass Effect 3เราจะมาเคลียร์ภารกิจของดาวทูชันกานี้ให้จบไปเลยนะครับผมก็ก็ยิยนเลือกทีมอ่าลองเปลี่ยนมาใช้แกลาสบ้างเพราะตอนตอนนั้นเจมใช้ตัวเถือถ่อนๆเลยแล้วกัน2ตัวพตเพราะตอนตะกี้เอดีแม่งตาย2รอบผมตะคลิปที่แล้วแบบทำเสียไม่ได้เจอไปสออันวาดเสียวแบบนึกว่าไม่รอฉแล้ว โอเคครับผมออโต้เลเวลอัพออโต้เลเวลอับให้หมดเลยก็ไม่เห็นก็บอกออโต้เลเวลอัพบางทีมันก็ไม่ดีก็ก็อาจจะไม่ดีจริงๆก็ได้มั้งก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้จะอัพอะไรอ่ะก็เลยต้องกดออโต้เลเวลอัพไปนะครับผมมีเลขไหมก็อ่าฮะไปมาพิจารอ๋ออันนี้ก็เป็นภารกิจที่ไอตัว ตัวของไอวิกตัสอ่ะมันบอกว่าลูกน้องมันหายไปแล้วเราก็ต้องมาตามหาให้มันคือไอ้พ่อที่หน้าตาเหมือนกันไอ้ตัวข้างหลังเรานั่นแหละตัวนั้นอ่ะอ่าฮะเช่ทอริอันคอมมานเดอร์ what happened here ไม่รู้เหมือนกันวอยอ่ฮะผมว่าที่ family with our merit อยู่ by you in the ass ฉันไม่ต้องรู้ดัง เหรอไม่รู้กันฮาล์แลนด์เบลแบ็กโอเคทำลงเขาบอกจะลงจอดได้ใกล้สุดแต่อาจจะไม่ใกล้มากเท่าไหร่อ่าเราคงต้องเขาจะมีเวก้าให้เราโดดลงไปนะครับผมโอเคถึงแล้วตอนนี้ก็ถึงแล้วโดดลงไปโอเคเรียบร้อยอเอ็ดดี Did raise Lieutenant you Yes, o Victus? c the but ้เอ็ดดี้ มาคุณนิษฐ์อิสแบดผัดมีอินผัดอินนะครีอแม่นเดอร์เชฟเวอร์ออไลน์สนปดูยูรียูรีอืมเขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังโดนรีเพอร์ตโจมตีอยู่นะครับผมออโซเดอะพ็อกเก็ตเฮียอะไรเนี้ยโอเคอันนี้ครับอ่าฮะเขาบอกให้เราเราหวอยเขายิงฟูุขึ้นมาครับผมแล้วเราก็จะรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนโอเคดูละโอเคครับผมเรากำลังรีบไป

อ่าทำไงดเีเรียบร้อยครับผมอาา่าฮะเขเราจะทำยังไงตรงนี้มีอะไรกระสุนยังไม่ได้ใช้สักนัดเลย Escape pod our first casualties

Okay, <laughs> Okay, I have a visual on the enemy. And there's an escape just beyond. the don't know we're here. Surprise on our side for once. I like it. Exactly. Okay. Let's Let's go.

เริ่มมองเห็นแล้วนะครับผมจิมหายแล้วครับผมตัวพ่อมาผมัเปิดกระสุนไฟแล้วลยิงแม่งครับผม เ ah. ราก็ต้องปีนขึ้นมาตรงนี้ครับผมแล้วตะว่้เราเสือึ้่าฮาวเวสเตอร์ไม่ตายด้วยครับผมไม่นางงกระสุนเลยกูโอเคเก็บกระสุ แล้วไงตรงนั้นอา่ารถต้อตงมาเก็บปืนอันนี้อ๋อปืนอันนี้นะครับผมก็จะบอกเป็นปืนที่เอ่อคือแม่งดีกว่ทุกอย่างแต่แม่งหนักครัเสียที่แม่งหนักอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาปืนนี้ออกไปโอเคโมดิฟายเรียบร้อยแล้วคาปาซิตี้เพิ่มเต็มจะเต็มไปแต่ปืนนี้เสียอย่างเดียวครับผม มันจะไม่ได้ฟิลลิ่งเลยครับเป็นปืนเสียงกระป๋องมากดูครับเสียงมันกระป๋องมากครับผมเสียงแม่งเหมือนเอาตสลิวตีกระหม้อครับเราต้องไปแบบเนียนๆครับผมเฮ้ยอะไรอะไปแบบเนียนๆครับอ่ะเมดิเจลเมดิเจลเย่ทีนี้ละให้กูนะเจคคบผมอย่างน้อยก็ยังได้เอ็กพีเพิ่มครับผม okay let's go we're here โอเค thank you โ okay, อเคครับผมเราก็ต้องบุกค่อยคบุกเข้ามาเรื่อยๆเราจะเล่นแบบ play safe นะครับบูมากบูมากก็ไม่ไหวเงยแม้ว่าตัวเองจะเล่นเป็นบันกาดเ,อเยอะไม้ก็เหรอยิยงครับผมยิยงแม่เจ้าเจ็บเจ็บเจ็บยิยงครับยิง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  ผู้เขียละเจ้าของยิงยิงฮาร์วสเตอร์ครับผมอุ้ยเปิดกระสุนไฟสิเกป,ปิดกระสุนไฟแล้วยิงแม่งเลยสมดเรากระสุนไฟแล้วยิงครับยิงยิงยิงครับผมเจ้าข,ของมันจะตายไม่ตายมัไม่เลิก

เกี่ยวกันนะครับผมคือมันบอกให้คือคราวนี้เราคงต้องเดินตามเพื่อนเราไปเพื่อนเราไม่ก็หายไปแล้วโดดไม่ขึ้นจาทำไรดีอะออไปทางนั้นนะลืมลืมเทษทีโทษทีโอเคเก็บกระสุนเต็มแล้วลงมาตรงนี้ Let's open you. Do you read, Commander? Repeat, do you read? what's your status? We're Hang tight, we're on our way. We'll survive. Victus is going to pay for this. Court-martial

โอเคครับผมถ้าเป็นการเก็บเอพีมั้งสไลด์ลงมาโอเคครับผมเรายิงเฮลเมสเตอร์ไปครับผมแล้วก็ยิงดีไปบ้างยิงโอ้โหแม่เจ้าใครย,ยิงแฟตเอ้ยใครย,ยิงระเบิด แข็งไว้ซะตอนนี้คือสนุกแข็งเราไม่กลัวครับผมตอนนี้ดีเราสนุก มึงก็แข่งไว้ตามกระสุนซะกระสุนก็แข่งไฟแข่งไฟไม่ใช่กระสุนไฟเหรอโอเคครับผมรั่วกระสุนไฟใส่แม่เนี่ยไม่ไมี้อะไรมากโอ้ยน่งไม่ตายเว้ย เรียบร้อยโอเคเรียบร้อยโอเคกระสุนโอเค r รับผ r ตอนนี้เราก็ต้องลุยกันต่อ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ในชักแห่งและเฮเราต้องทำงานด้วยกันนะครับผมแล้วไม่งั้นมันก็ไปไม่รอดเมดิเจลหร้ที่ด่านนั้นแม่งไม่ให้เลยนะด่นานนี้ให้กูเยอะจังเลยโอ้ยของของเก็บฟึกฟึกลงครับลงแล้วลงอีกอ่โอเค เราก็ขหลังโอเคครับผมจงตีมากเงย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 เงตัวไม้หรืสังผมยังมีเว้ยโอเคโอ้โหเวลาต้องมาสนุกแข่งแล้วแช่แข่งไว้ก่อน แช่จะแช่อยู่ไหมวะเนี่ยนี่มีซะเออนี่แข่งนี่ในแข่งเว้ยแข่งเลยเด้อวิ่งลวมหมดแม็กแล้วเนี่ยอุ้ยหมดเลยครับผมโอ้เจ็บจากับกระสุนไฟเพิ่มความรุนแรงครับลงสโลไม่ต้องนะเอาอะไรเอาเน้นแรงเขาว่า เอาเฮียใครตายดีเจนเลือดซะนังโครบูเลยสองตัวนี้โอเคปืนปืนหมายนั้นโคตดีถ้าเสียงมันไม่กรุงกริงไปหน่อยนะเอเคเยเฮลเลีย yeah. yeah. จมตีมสก โอเคแต่เจ้าแม่งเอาเฮีย้ยเฮี้ยขยิ้งกูมึงกล้ามากช่างกล้าเอากระสุนไฟไปแดดนี่แม่งหลายตัวกระสุนหมดแม่เจ้าจเซ็เซฟตปืนคนเบาสุด チューブだー <laughs> Ừ, này quá. chào Harvester. ไอ้แม่ไก่ไว้เดี๋ยวค่อยจัดการทีหลังครับยิงข้าไหมข้าไม่กระซุนเหยียบเะีรับค่อยๆนั่งแม่ไก่ไว้เรื่อยรัวครับรัวหมดแม็กอะเออหวานจะปุ๊แม่งถ้าแม่งหวาสักแบบสักสิบตัวผมก็ไม่เอาแล้วเนี่ยเหยียบช่วยนี่ไงยังทำอะไรอยู่แล้ว ใช่เหรอโอเคนะโอเคครับผมเก็บกระสุน ammo f u l เกมนี้นี่แบบถ้ากระสุนแบบตามเก็บไว้เรื่อยแบบยังไงก็เหลือโอเคถึงแล้วตอนนี้เราก็มาช่วยพวกพวกของที่เราถูกจ้างมาให้ช่วยเขาเรียกว่าอะไรว่าทูเรียนเออมาช่วยพวกทูเรียนได้ครบแล้วแ,บบแต่ก็ตายหาไปเยอะเหมือนกันทำไมเ Shepard Thank you for saving so, so many. What happened here? Uh, it's stand, stand down, soldier. These uh, dead because of him. I said, stand down. Like hey, I just saved all your asses, so everyone just calm down, Lieutenant. What's, what's going on? on here? I made a bad call. This is all on me. I chose uh, caution and clever tactics over. Yeah, เรื่องมันเป็นไง making hard decisions and dealing with the consequences. that's what being a leader is about. you're right, command. อ่าฮะโอเคแล้วไม่ยังล้มเหลวอยู่ดีนะครับผมเราก็ต้องกลับเยอะแบนนี่มัม้ยเช่นคือแบบแต่คนตายหายไปสามสิบคนแล้วอ่ะคือไปตอนนี้มันก็ฆ่าตัวตายชัช้นๆมันมี อ๋อมาทำไมก็เป็นมีเกิดจะมีลูกระเบิดอยู่ในโลกนี้เราต้องมากู้กู้ระเบิดไมัสมรภูมิไเอเี่นใช่แล้ว ด้วย s a c r ้ Others will never face what they face today. Remind them that t h o เราก็บอกให้เขาให้เราไปให้ปลุกใจพวกนั้นนะครับผมให้พวกนั้นอยากจะทําภารกิจต่อครับผมเพราะเพราะถ้าเรากู้รบไม่สำเร็จก็โลกก็คงชิบ ไอดาวูชันก้นี่ก็คงจะชิบหายไปเ uh, ป่นั่นแหละครับผมเี่ฝดนั e นและคบผมเออเส t ยแค e ฝาดนมเสยแ่าน่เออ่ดนะครัอีแค่น่ะครับมอนะครับผเออยคนะครับผมออเ okay, ครั <Commander. S 2> <Commander. S 1> อเคดนครัคมเออสยู่แล้วดิ โอเคฉัมาจะขอเฉลยได้โอ่วยทำช่วยทำช่วยทำวยทเม่ทำช่วยทำช่วยทำช่วย่เยทำช่วจทำน่ายทำช่วยทำช่วยทำ่วทำ่วอทำช่วยทำช่วยทำช่วยทำช่อช่วยทำช่วยทำชวยทำช่ยทำช่วยท่ว่วยทำช่วยท่วยทัช่วยทำช่วยทำ่เ็่ช่วยทำช่วยท่อยท่วยทำช่ยทำย่ช่ววยทวยทำวทำช่วยทำช่่ยว แม่งแม่งก็เนี่ยงเงี้ยแต่ถ้ายังอยู่องนานหน่อยเพราะเราอัดยกกันที่เรามีชั่างเยอะๆนะครับผมตอนนี้มันนาขนาดไหนอะตอนนี้ก็นี่พามาประมาณยี่สิบกนาทีต้องคำฉากคัสซีนไว้ครับผมโอเคครับผมก็ถือว่าจบมิชชั่นนี้กันแล้วนะครับผมคือเราไปช่วยฝั่งเชเรียนกลับมาสำเร็จนะครับ แล้วเราก็ไปนั่งดูภารกิจต่อไปว่ามันคืออะไรกันลองดูสักหน่อยสิเวลามันเหลืออา่าฮะแล้วก็ต้องผ่านเครื่องน,นี้แล้วก็ผ่านเครื่องสแกนลายนิ้วมือฝึกเวทโอเคผ่านแม่งทั้งตัวเลยสั์โอเคครับผมแล้วเราก็มาเท่านี้กันต่อเค้ยเฮ้ย let's go <S ดูก่อนสิอะไรโหค,ค,คือต่อไปก็เป็นการกู้ระเบิดนะครับผม ไว้เดี๋ยวเราจะตัดกันตรงนี้ก่อนนะครับแล้วไปดูมิชชั่นต่อไปกันว่าเป็นมิชชั่นกู้หรืเบิรมันจะเป็นยังไงกันนะครับไว้เจอกันต่อพาดพิดมิชชั่นหน้าเออมิชั่นหน้าครับผมสวัสดีครับ